CMG Podcast.
สวัสดีครับคุณผู้ฟังขอต้อนรับเข้าสู่ CMG Podcast กับผมดร.พนการธานนท์นะครับเรายังอยู่กับเรื่องราวของสามก๊กผ่านหนังสือเรื่องสามก๊ก Romance of the Three Kingdoms ฉบับย่อเรียบเรียงโดยสาระบุญคงครับ เดินทางมาถึง EP ที่ 92 มาติดตามกันต่อนะครับว่าใน EP นี้เกียงอุยจะสานต่อเจตนาของขงเบ้งอย่างไร ติดตามได้ใน CMG Podcast วันนี้ครับ ตอนเกียงอุยสานต่อเจตนาของขงเบ้ง ฝ่ายพระเจ้าโจฮองได้ตั้งสุมาอี้ให้เป็นที่มหาอุปราช และสุมาอี้ก็คิดที่จะกำจัดแฮหัวป๋าเจ้าเมืองฮองจิ๋วซึ่งเป็นเชื้อสายของโจซอง ฝ่ายแฮหัวป๋าเมื่อรู้ว่าสุมาอี้คิดที่จะกำจัดตนเช่นนี้ ก็หนีไปเมืองฮันตงเพื่อสวามิภักดิ์เป็นข้าพระเจ้าเล่าเซียน เกียงอุยก็พาแฮหัวป๋าไปเฝ้าพระเจ้าเล่าเซียนณเมืองเสฉวน ถวายบังคมแล้วทูลว่าข้าพเจ้าพิเคราะห์ดูเมืองวุยก๊กเห็นก็ร่วงโรยอยู่แล้วข้าพเจ้ารักษาเมืองฮันตงมาช้านานข้าวปลาอาหารก็บริบูรณ์ทักแล้วทหารก็มีกำลังมากขึ้น ข้าพเจ้าจะขออาสาไปตีเมืองวุยก๊กจะตั้งให้แฮหัวป๋าเป็นทัพหน้าไปทำการเห็นจะได้เป็นมั่นคง เกียงอุยก็ทูลลาพาแฮหัวป๋ากลับไปเมืองฮันตง ถึงเมืองแล้วจึงให้ทหารถือหนังสือไปเกลี้ยกล่อมเมืองเกียงให้เป็นทัพหนุนแล้วจึงปรึกษากันว่า เราจะให้กุอันลิหิมสองคนนี้คุมทหาร 55,000 ยกไปตีกวยหวยเมืองเองจิ๋วไปตั้งค่ายอยู่บนเขาก๊กสันเป็นสองค่ายทำการไปพลางเราจึงค่อยยกทัพตามไป ปรึกษาแล้วให้จัดแจงม้าและเครื่องสัตราวุธข้าวเสบียงให้กุอันลิหิมยกไป เมื่อไปถึงเขากกสันก็แยกทหารออกเป็นสองกอง กองละ 7,500 ตั้งค่ายกระหนาบเขากกสันไว้โดยให้กุอันอยู่ข้างตะวันออก ลิหิมอยู่ข้างตะวันตก ฝ่ายทหารกองตระเวนได้เอาเนื้อความไปแจ้งแก่กวยหวยว่าเกียงอุยให้ยกกองทัพมาตั้งกระหนาบเขากกสันสองค่ายกวยหวยรู้ดังนั้นก็ให้มาใช้ถือหนังสือไปแจ้งข้อราชการณเมืองลกเอียงและกวยหวยก็ให้ต้านค่ายคุมทหาร 50,000 ยกไป ฝ่ายกุอันลิหิมเห็นทหารต้านท่ายมากนักจะต้านทานไม่ได้ก็พาทหารกลับเข้าค่ายต้านท่ายก็ให้ทหารตั้งค่ายล้อมไว้เป็นสองค่ายแล้วเกณฑ์กองทัพให้ไปตั้งสกัดต้นทางตัดลำเลียงทำให้ค่ายของกุอันลิหิมนั้นขัดสนข้าวปลาอาหาร กวยหวยยกกองทัพตามออกไปเห็นต้านท่ายล้อมข้าศึกไว้ดังนั้นก็ดีใจนัก และกวยหวยก็ให้ทหารไปปิดทานน้ำที่ไหลเข้าไปในค่ายของกุอันลิหิมฝ่ายกุอันลิหิมเมื่อขัดสนด้วยน้ำและเสบียงอาหาร ลิหิมก็พาทหารของตนตีฝ่ากองทัพของวุยก๊กออกไป ทหารกวยหวย ต้านท่ายก็ฆ่าฟันทหารลี่หิมตายสิ้น ฝ่ายตัวลี่หิมแม้ว่าจะถูกอาวุธหลายแห่งแต่ก็หนีออกไปได้จนไปพบกับเกียงอุยส่วนกูอันนั้นก็ตั้งมั่นอยู่ในค่ายเพื่อรอทัพของเกียงอุย ฝ่ายเกียงอุยหลังจากที่ส่งตัวลี่หิมไปรักษาตัวที่เมืองเสฉวนแล้วจึงว่าแก่แฮหัวป๋าว่าเราคอยท่าเมืองเกียงอยู่นานแล้วก็ไม่เห็นมาเลยบัดนี้กองทัพซึ่งให้ไปตั้งอยู่ที่เขาก๊กสันนั้นเห็นจะเสียทีแก่ข้าศึกเราจะคิดอ่านประการใดจึงจะมีชัยชนะแก่ข้าศึก แฮหัวป๋าจึงว่าข้าพเจ้าเห็นว่ากองทัพกวยหวยต้านท่ายจากเมืองเองจิ๋วยกออกไปล้อมเมืองกูอันอยู่แล้วถ้าเรายกทัพอ้อมไปตีหลังเมืองเองจิ๋วกวยหวยต้านท่ายก็จะยกกองทัพกลับมาสู้กับเรา กองทัพกูอันก็จะมิได้เป็นอันตราย เกียงอุยได้ยินดังนั้นก็มีความยินดีนักจึงชมว่าท่านคิดอุบายดังนี้เห็นจะมีชัยชนะเป็นแท้ก็เร่งรีบยกกองทัพไปตามที่แฮหัวป๋ากล่าวนั้น ฝ่ายต้านท่ายจึงปรึกษาแก่กวยหวยว่าลี่หิมหนีไปได้แล้วจะไปบอกแก่เกียงอุยเกียงอุยรู้ข่าวว่าเรายกกองทัพมาล้อมอยู่ที่นี่เห็นจะยกทัพตีเข้ามาทางเขางิวเทาสันมั่นคง ขอให้ท่านยกทัพไปสกัดอยู่ตำบลเทียวซุยเป็นต้นทาง อย่าให้ส่งลำเลียงได้ ข้าพเจ้าจะยกทัพไปตีเกียงอุย ซึ่งจะตีถลำเข้ามาถึงเขางิวเทาสันนั้นถ้าเกียงอุยรู้ว่า เราสกัดตัดทางลำเลียงก็จะตกใจแตกหนีไปเป็นมั่นคง กวยหวยเห็นชอบด้วยก็ยกไปตามคิดกันขึ้น ฝ่ายต้านท่ายก็ยกทัพไปรบกับเกียงอุยต้านท่ายก็หนีพากองทัพขึ้นไปบนเขางิวเทาสันเกียงอุยก็ไม่ตามขึ้นไปแต่ตั้งค่ายอยู่ที่เชิงเขาแล้วให้ทหารไปร้องท้าทายต้านท่ายเร่งยกมารบกันต้านท่ายก็ยกทหารลงมารบกับเกียงอุยเป็นหลายเวลามิได้แพ้ชนะกัน ขณะนั้นม้าใช้กองสอดแนมมาบอกว่ากวยหัวยกทัพไปตั้งสกัดอยู่ต้นทางแล้วเห็นจะส่งเสบียงลำบากเกียงอุยตกใจนักก็ให้แฮหัวป๋าล่าทัพไปก่อนเกียงอุยจึงยกตามไปภายหลังต้านทายรู้ว่าเกียงอุยล่าทัพหนีแล้วก็จัดทัพไล่ติดตามตีไป ฝ่ายเกียงอุยอยู่รั้งท้ายก็ได้รบกับต้านท่ายกวยหวยและสุมาสูซึ่งยกทัพตามมาสมทบในภายหลัง แต่ขุนพลทั้งสามนายของวุยก๊กก็ไม่อาจต้านทานฝีมือการรบของเกียงอุยได้จึงแตกไปสิ้น เกียงอุยจึงพาทหารไปถึงด่านแฮบังกวนอันเป็นด่านของเมืองเสฉวนได้สำเร็จ ฝ่ายกูอันครั้นลี่หิมหนีไปแล้วคอยหากองทัพหนุนของเกียงอุยก็ไม่มาทหารขัดสนด้วยน้ำนักจึงเปิดประตูค่ายพาทหารมายอมเข้าด้วยฝ่ายวุยก๊ก เรื่องราวยังไม่จบนะครับใน EP หน้ามาร่วมลุ้นกันต่อว่าจะเกิดเรื่องวุ่นวายอะไรอีกบ้างติดตามได้ใน CMG Podcast EP หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ